หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำนานเรื่องเล่าเครื่องรางของขลังต่างๆ กับทางช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม หนึ่งในจำนวนหลายๆชนิดของเครื่องรางของขลังประเภทพระเครื่องที่มีพุทธานุภาพในด้านอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าปืนยิงไม่ออก ที่ถือว่าเป็นสุดยอดแล้วนั้นก็คือพระร่วงรางปืนนั่นเอง พระร่วงรางปืนหรือพระร่วงหลังรางปืนนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเนื้อชินหรือเนื้อโลหะผสม ซึ่งมักจะมีตะกั่วเป็นหลักนอกจากนั้นก็จะมีเงินปลอดแล้วแต่ตามสูตรของแต่ละอาจารย์ที่จะคิดค้นกันขึ้นมา พระร่วงรางปืนเป็นพระเครื่องเนื้อชินสนิมแดงที่จัดว่าหาได้ยากยิ่ง เนื่องจากว่าจำนวนองค์พระที่ขุดพบนั้นมีน้อยและส่วนใหญ่ก็ชำรุดเสียหาย ส่วนประสบการณ์ที่เคยมีผู้ใช้ห้อยคอนั้นส่วนมากก็จะดีเด่นในเรื่องอยู่ยงคงกระพันชาตรี รวมทั้งแคล้วคลาดและความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน พระร่วงรางปืนนั้นจะมีเอกลักษณ์เด่นเป็นร่องรางที่ด้านหลังซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อพระร่วงรางปืนนั่นเอง พระร่วงรางปืนเป็นพระที่ถูกลักลอบขุดขึ้นมาจากพระปรางวัดศรีรัตนมหาธาตุอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย ในวันที่ 2 มีนาคม ปีพ.ศ. 2499 เวลาประมาณตี 3 มีคนร้ายจำนวน 4 คนได้ลักลอบขุดเจาะฐานพระพุทธรูป ในพระวิหารด้านทิศตะวันตกขององค์พระปรางและได้งัดเอาศิลาแลงออกไป 8 ก้อนจนได้พบกับไหโบราณหนึ่งใบอยู่ในโพรงดินบนทรายลักษณะเป็นกระโถนเคลือบสีขาวสูงราว 16 นิ้ว มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 18 นิ้ว ภายในนั้นบรรจุพระพุทธรูปสกุลลพบุรีอยู่ 5 องค์และหนึ่งในนั้นก็คือพระร่วงรางปืนจำนวนประมาณ 240 องค์ ไหโบราณและพระพุทธรูปทั้งหมดต่อมาได้ถูกนำมาขายที่เวิ้งนครเกษม พระร่วงรางปืนที่ได้รับคืนมาในครั้งนี้เป็นพระที่เกิดการชำรุดเสียหายจำนวน 50 องค์ ส่วนที่เหลือก็มีรอยชำรุดเล็กน้อยตามขอบขององค์พระ ส่วนที่สวยๆสมบูรณ์จริงๆนั้นนับได้ไม่เกิน 20 องค์เท่านั้นเอง พระร่วงของกรุนี้เป็นพระร่วงเนื้อชินสนิมแดงส่วนมากก็จะเป็นหลังร่องรางแต่ที่เป็นหลังตันก็มีแต่มีจำนวนน้อย และที่ด้านหลังของพระทุกองค์จะเป็นรอยเส้นเสี้ยนหรือ ลายกาบหมากทุกองค์ ในตอนนั้นพวกที่ทำการลักลอบขุดได้แบ่งพระร่วงกันไปตามส่วน และได้นำพระร่วงนั้นออกไปจำหน่าย เมื่อมีข่าวแพร่สะพัดออกไปก็มีคนจากกรุงเทพเดินทางไปหาเช่าซื้อกันเป็นจำนวนมาก จนทำให้ราคาของพระนั้นมีราคาสูง และในที่สุดพระก็ถูกเช่าไปจนหมดสิ้น พระในกรุนี้ถูกแบ่งเอาไว้เป็นสองพิมพ์ก็คือ พระร่วงรางปืนพิมพ์ฐานสูงและพิมพ์ฐานต่ำ ข้อแตกต่างระหว่างสองพิมพ์นี้ก็คือที่ฐานของพระจะสูงและบางต่างกัน นอกนั้นรายละเอียดต่างๆก็จะเหมือนกันหมด ส่วนลักษณะของร่องรางนั้นก็ยังแบ่งออกเป็นได้อีกสองอย่างก็คือ ร่องรางแบบแคบและแบบที่เป็นร่องรางกว้าง ที่สำคัญพระร่วงรางปืนนี้จะปรากฏรอยเส้นเสี้ยนทั้งสองแบบ วัฒนะของสนิมจะออกแดงแกมม่วงสลับไขขาว สีของสนิมแดงขององค์พระแท้นั้นจะไม่เสมอกัน โดยจะมีสีอ่อนแก่สลับกันไปทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พระร่วงรางปืนจะเป็นพระที่มีศิลปะของพุทธลักษณะจะเป็นพระพุทธรูปยืนปางประทานพร อยู่ภายในซุ้มเรือนแก้ว ศิลปะแบบขอม มีหลังรางปืนเป็นเอกลักษณ์ แต่ถ้าไม่มีเขาก็จะเรียกว่าพระร่วงหลังลายผ้าลพบุรี เพราะเป็นพระกรุเดียวกัน พระร่วงรางปืนนั้นถูกเทิดทูนให้เป็นพระเครื่องอันมีค่าของศรีสัชนาลัย เพราะมีชาวสุโขทัยได้น้อมเกล้าถวายพระร่วงรางปืนนี้แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ที่วัดพระปรางจังหวัดสุโขทัยเมื่อเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2501 สร้างความภาคภูมิใจและนับเป็นเกียรติประวัติของชาวสุโขทัยมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็ขอได้รับความขอบคุณในการเข้ารับชมคลิปจากใจของช่องหมงจ้า channel ด้วยนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม